สวัสดีครับ ชิโร่อุทสีริ 22 cm นะครับ เจ้ารถถังที่ถ่ายคลิปร่วมกับเพื่อนๆวันก่อน 4 ตัวนะครับ ที่ได้ตกลงไว้ว่าจะแยกทำคลิปเดี่ยวมาให้ชม ตัวนี้ขนาด 22 เซนจากโอกาวะ เพื่อนๆดูโครงสร้างของปลาตัวนี้นะครับ คือเป็นปลาที่กินอาหารกับเพื่อนๆตามวาระปกตินะครับ ไม่ได้เร่งโตแต่อย่างใด ไม่ได้ใช้อาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับ ตัวนี้ก็กิน RAYONG KOI FOOD ซึ่งมีโปรตีนเพียง 32% เท่านั้นนะครับ แต่ความโดดเด่นของปลาตัวนี้มีในด้านของโครงสร้างและผิวพรรณที่ดีมากนะครับ โครงสร้างหนานะครับ ล่ำข้อหางหนามากๆครับตัวนี้ครับเพื่อนๆดูนะครับ ลวดลายบ้านๆแต่ผิวพรรณดีมาก แนวโน้มเป็นตัวเมียสูงครับ ผิวพรรณและโครงสร้าง ปัจจุบัน 22 เซนนะครับ เป็นปลาที่มีโครงสร้างสมดุลมากๆ ท่านใดที่ชื่นชอบที่จะเลี้ยงปลาที่ให้เป็นปลาใหญ่ และก็โครงสร้างสมดุลในอนาคต มองแล้วสวยงามนะครับ ปลาที่ใหญ่และมีบอดี้ที่สวยงามสมดุล เลือกตัวนี้ไปลงบ่อได้เลยครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ขอบคุณครับ